สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมเป็น EP ที่ 14 แล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดต่อครับ เรื่องของพระราชบัญญัติการขุดดินและถมดินปี 43 ที่เป็นขอบเขตเนื้อหาที่เราใช้สอบในภาคขอ ของ ข้าราชการท้องถิ่นนะครับ ในตำแหน่งวิศวกรโยธาปฏิบัติการครับ เรามาต่อกันเลยครับ ตอนนี้ก็หน้า 9 แล้วนะครับ ที่ผมบอกไปมี 15 หน้า ก็หมวด 3 เนี่ยครับจะเป็นเรื่องของการถมดิน แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของเจ้าพนักงานพนักงานเจ้าหน้าที่ เสร็จแล้วก็จะเป็นเรื่องของการอุทธรณ์ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของบทกำหนดโทษ ครับวันนี้ผมจะพูดให้จบพรบขุดดินและถมดินนี้เลยครับ มาต่อกันครับ ก็หมวด 3 นะครับ เรื่องของการถมดินนะแก่นมันก็จะมีอยู่ว่า ถ้าเราถมดินเนี่ยสูงกว่าเนี่ยเห็นไหมครับ เนินดินของเราเนี่ยเกินกว่าระดับที่ดินของ เจ้าของข้างเคียงเนี่ยครับ แล้วก็มีพื้นที่เนี่ย ถ้ามันไม่เกิน 2,000 ตารางเมตรเนี่ยก็ต้องจัดให้มีการระบายน้ำเพียงพอครับผมเพื่อไม่ให้เกิดความเดือดร้อนแก่เจ้าของที่ดินที่อยู่ข้างๆก็อย่างที่เรารู้กันครับ น้ำจะไหลจากที่สูงไปสู่ที่ต่ำเสมอ ครับในเมื่อเราถมดินแล้วเนี่ยที่เรามันก็สูงกว่าที่ข้างๆถูกไหมครับยังไงน้ำเนี่ยมันก็ไหลไปหาเขามันก็จะเกิดการเดือดร้อน วิธีการแก้ไขการเดือดร้อน ในการจัดการให้มีการระบายน้ำเพียงพอเนี่ยเราก็อาจจะ สร้างรั้วครับสร้างรั้วล้อมรอบที่ดินรั้วเป็นผนังก่อ แล้วก็อาจจะวางท่อวางแมนโฮลครับวางท่อทำลำรางระบายน้ำรอบที่ดินของเราเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหากันในอนาคต ครับประมาณนี้ ก็คือถึงต่อให้ พื้นที่ที่ถมเนี่ยไม่เกิน 2,000 ตารางเมตรเนี่ยเราก็ต้องจัดให้มีการระบายน้ำให้เพียงพอนะครับไม่งั้นจะเดือดร้อนชาวบ้านเขาครับใจเขาใจเรา แต่ถ้าเราถมดินเนี่ยพื้นที่เกิน 2,000 ตารางเมตรใช่ไหมครับเราต้องแจ้งให้เจ้าพนักงานท้องถิ่นทราบ 2,000 ตารางเมตรเนี่ยบางทีเขาอาจจะทิกหลอกเราว่าต้องถมดินเกินกี่ไร่กี่งานถึงต้องแจ้งเจ้าพนักงานท้องถิ่น 2,000 ตารางเมตรเนี่ยก็เท่ากับ 1 ไร่ 1 งานนะครับ 1 ไร่เท่ากับ 1,600 ตารางเมตร ถูกต้องไหมครับ 1 งานก็ 400 ตารางเมตรก็เป็น 1 ไร่ 1 งานถูกไหมครับ แล้วเมื่อกี้เนี่ยครับ เรา ขุดสระใช่ไหมครับขุดสระเนี่ยปากบ่อเนี่ย 10,000 ตารางเมตรครับ 10,000 ตารางเมตรเนี่ยเท่ากับกี่ไร่ครับ ก็เท่ากับ 6 ไร่ 1 งานครับผม มาต่อครับถ้าเราแจ้งให้เจ้าพนักงานท้องถิ่นทราบแล้วเนี่ย ก็ให้ถ้าแจ้งถูกต้องทุกอย่างแล้วเนี่ยให้เจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ยออกใบรับแจ้งภายใน 7 วันนับแต่วันที่ได้รับแจ้งมาครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไร ครับผมก็มาหมวดที่4พนักงานเจ้าหน้าที่ ก็คือถ้าใครเนี่ยหรือที่ดินข้างเคียงเนี่ยได้รับความเสียหายเนี่ยก็ มีสิทธิ์ร้องขอให้เจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ยออกคำสั่ง ให้หยุดการขุดดินหรือถมดินครับผม เสร็จแล้วเนี่ย เมื่อท้องถิ่นนั้นน่ะได้รับคำร้องเสร็จเจ้าพนักงานท้องถิ่นก็จะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปดูครับเข้าไปตรวจสอบแล้วก็มารายงานว่ามันเสียหายไหม ถ้ามันเสียหายเนี่ยเจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ยเขาก็จะออกเป็นหนังสือคำสั่งหนังสือสั่งอาจจะสั่งให้หยุดการขุดดินถมดินหรืออาจจะสั่งให้จัดการป้องกันความเสียหายเช่นน้ำ ไหลจากที่ดินที่ถมสูงไปหาที่ดินข้างเคียงเนี่ยครับ เขามีอำนาจในการสั่งการตัวนี้อยู่ออกเป็นหนังสือสั่งหรือบางทีนะครับเจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ย ก็อาจจะหมายความถึงปลัด ก็ได้ หรือคนอื่นที่เขาได้รับมอบหมายครับ ได้ด้วยครับผม ต่อไปพนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยมีอำนาจเข้าไปตรวจสอบนะครับสถานที่ ตามที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้ครับเห็นไหมครับว่าถ้ามันมีความเดือดร้อนเนี่ย พนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ย ต้องเข้าไป ในสถานที่ขุดดินถมดินนั้นเพื่อกลับมารายงานต่อเจ้าพนักงานท้องถิ่นว่าจะทำยังไงออกหนังสือสั่งหยุดดีไหม ครับโดยพนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยมีอำนาจเข้าไปตรวจสอบเนี่ยในระหว่างอันนี้ออกข้อสอบนะครับปีผมออกข้อสอบปีก่อนหน้าผมที่ผมดูช่องช่องหนึ่งก็ออกข้อสอบเหมือนกัน ครับมีหน้าที่เข้าไปตรวจสอบในระหว่างพระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตก บางทีเขาอาจจะหลอกเป็นเวลา 8 โมงถึง 8 โมงครึ่ง 9 โมงถึง 9 โมงครึ่งอะไรเงี้ย เราก็ตอบเราต้องจำว่ามันเป็นเวลาพระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตกหรือในระหว่างเวลาทำการ แล้วก็ คนที่ขุดดินถมดินเนี่ย จะต้องอำนวยความสะดวกให้กับ เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ แต่อำนวยความสะดวกตามสมควรครับไม่ใช่ให้คนมายืนถือไม้หน้าสามรออะไรอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ครับ ต้องอำนวยความสะดวกเข้าไปด้วยเพราะว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อนเขาร้องเรียนมาเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็มีหน้าที่ทำตามคำสั่งของ ผู้บังคับบัญชาเขาก็คือเจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ยให้เข้าไปตรวจสอบว่ามันเสียหายยังไงบ้าง ก็ต้องเข้าใจกันครับ ต่อไป ก็ในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่นะครับ พนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องแสดงบัตรประจำตัวด้วยนะครับเพราะว่า คุณเป็นใครก็ไม่รู้ไปเข้าในที่ที่เขาทำงานอยู่เนี่ยเขาก็อาจจะงงได้คุณก็ต้องแสดงตัวว่าคุณเป็นเจ้าหน้าที่นะแล้วก็ต้องแสดงบัตรประจำตัวครับ เหมือนอย่างหนังนะครับหยุดนะนี่คือ FBI อะไรประมาณนี้ครับ ต่อไปก็เป็นหมวดของการอุทธรณ์ครับ การอุทธรณ์เนี่ยถ้าคนที่ขุดดินถมดินเนี่ยไม่พอใจในคำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่นนะครับ มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ครับ โดยอุทธรณ์ ต่อผู้ว่า ภายใน 30 วันนับแต่วันที่ได้ทราบคำสั่งครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ แต่ถ้าเป็นกทมนะครับ กทมเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเขาเป็นเจ้าพนักงานท้องถิ่นถูกไหมครับ เพราะ เขาก็ต้องถ้าเป็นกทมเนี่ยไม่พอใจก็ให้ไปอุทธรณ์กับคณะกรรมการขุดดินและถมดินครับ โดยที่มี อธิบดีกรมโยธาเป็นประธานครับผม ตามที่ได้บอกไปใน EP ที่แล้ว ต่อไปคำวินิจฉัยของผู้ว่าหรือคณะกรรมการเนี่ยให้เป็นที่สุดครับ แล้วก็มาครับบทกำหนดโทษ บทกำหนดโทษปีผมไม่ค่อยออกนะ แต่ว่ารู้ไว้ก็ดีครับ มันก็ไม่ได้เยอะมาก บทกำหนดโทษ โทษแรกก็คือ ขุดดิน ถมดิน โดยไม่ได้รับใบรับแจ้ง ก็คือเขายังไม่ได้ให้ใบรับแจ้งที่คุณไปแจ้งมา หรือว่าไม่แจ้งเนี่ย มีโทษครับผม มีโทษ จำคุกไม่เกิน1ปี ปรับไม่เกิน 50,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ แล้วถ้ายิ่งกว่านั้นก็คือคุณไปขุดดินถมดินเนี่ย ในที่บริเวณห้ามขุดห้ามถมเนี่ย คุณจะโดนคูณ2ไหมครับ ก็คือจำคุกเนี่ยไม่เกิน2ปี ปรับไม่เกิน 100,000 จำง่ายๆคือไม่แจ้ง โดนคุก1ปี ปรับ 50,000 ถ้าไม่แจ้งแล้วดันไปทำในที่ห้ามขุดห้ามถม จำคุกคูณ2ก็คือ2ปี ปรับคูณ2ก็คือ 100,000 บาท ครับผม ต่อไป ถ้าคุณไปขุด แล้วก็ไปถมเนี่ยไม่ถูกต้องตามมาตรา 27 เนี่ยครับ ก็คือไม่ถูกต้องก็คือ ไม่คัดสโลปไม่ป้องกันดินพัง หรือไปขุดในบริเวณที่ห้ามขุดเนี่ย คุณก็ต้องระวังโทษด้วย ไม่เกิน 30,000 และปรับเป็นรายวันอีกไม่เกิน 1,000 ต่อไปครับ ถ้าคุณทำผิดมาตรา 24 และ 26 24 ก็คือ ที่ไปขุดดินเนี่ยครับ ห่างจากที่คนอื่นไม่เกินความลึกและไม่คัดสโลปส่วนมาตรา 26 ก็คือ ถมดินโดยไม่จัดให้มีการระบายน้ำเพียงพอ ถึงแม้พื้นที่นั้นน่ะที่ถมอาจจะไม่เกิน 2,000 ตารางเมตรอ่ะก็ต้องจัดให้มีครับ ก็จะต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท แล้วก็มาตรา 38 นี้ ก็คือขัดขวางไม่อำนวยความสะดวก อย่างที่ผมบอกครับ อาจจะอำนวยความสะดวกด้วยการยืนให้คนงานยืนถือไม้หน้าสามรอเงี้ยคุณก็มีความผิด ก็ต้องระวังโทษปรับอีก2ไม่เกิน 2,000 บาท แล้วก็มาตรา 39 ครับ ถ้าคุณขุดเจอวัตถุโบราณ ศิลปะวัตถุซากดึกดำบรรพ์แร่ที่มีคุณค่าเนี่ยแล้วไม่แจ้ง ครับภายใน 7 วัน คุณก็โดนโทษปรับ ไม่เกิน 5,000 บาท แล้วก็ จำคุกไม่เกิน 1 เดือน น้อยเนาะ ผมว่าแม่งน้อยไปว่ะ เจอแบบ ทองคำเหมือนในหนังเลยนะ เหมือนในหนังที่ดูอะครับ โดนแค่คุกไม่เกิน 1 เดือน ปรับไม่เกิน 5,000 บาท แค่นี้เอง ต่อไป ก็ถ้าได้รับคำสั่งให้หยุด ขุดหยุดถมเนี่ยแล้วไม่หยุดก็เอาไปเลยครับ โทษ จำคุกไม่เกิน 1 เดือน ปรับไม่เกิน 5,000 ครับผม 5,000 บาท ครับผมไม่ใช่ 5,000 หมื่นนะ หรือ 50,000 วะผมว่าน่าจะ 50,000 บาทมากกว่า จำคุกไม่เกิน 1 ปี ปรับไม่เกิน 50,000 บาท ครับ แล้วก็ถ้าได้รับคำสั่งให้จัดการป้องกันความเสียหายเนี่ย แล้วก็จัดการแก้ไข ด้านการขุดดินถมดินเนี่ย ถ้าได้รับคำสั่งแล้วไม่ทำก็ โทษไม่เกิน 2,000 30,000 คือยังไงวะ น่าจะ 30,000 บาทแหละครับแต่ปรับเป็นรายวันอีกไม่เกิน 500 บาท โอเค ต่อไปก็คือถ้าได้รับ ชำระค่าปรับ ตามจำนวนที่เปรียบเทียบปรับภายใน 30 วันแล้วเนี่ย ให้ถือว่าคดีเลิกกัน ก็คือจ่ายปุ๊บจบปั๊บอะครับ ประมาณนี้ ก็จบแล้วครับ พรบขุดดินถมดิน ครับผมสำหรับคลิปนี้ ผมมีเกร็ดเล็กเพิ่มมาอีกนิดนึง ทบทวนวิชา survey วิชา survey เห็นไหมครับ กล้องระดับของเรา อันบนคือสายใยบน อันล่างคือสายใยล่าง ผมถามว่าหาพื้นที่เนี่ย หาพื้นที่ เอ้ย ไม่ใช่หาพื้นที่ หาระยะทางเนี่ย หาระยะทางได้ไหม คำตอบคือได้ครับ สูตรก็คือสายใยบน ลบสายใยล่าง คูณ 100 หน่วยจะเป็นเมตรนะครับ หน่วยจะเป็นเมตร เช่นในรูปเนี้ย สายใยบนมันมี3สายใยนะ บนกลางล่าง แต่เราใช้แค่บนกับล่าง อย่าโดนข้อสอบหลอกนะ ข้อนี้ออก ข้อนี้ออกสอบด้วย อย่าโดนข้อสอบหลอกนะ เขาให้มา ข้อสอบเนี่ยให้มาว่าสายใยบนเท่านี้ สายใยกลางเท่านี้ สายใยล่างเท่านี้ จงหาระยะทาง ครับ อย่าโดนเขาหลอก ก็เอาแค่สายใยบน ลบสายใยล่าง คูณ 100 อันนี้สายใยบนอ่านได้ 1.985 ลบด้วยสายใยล่าง อ่านได้ 0.645 คูณได้ 100 ครับผม ออกมาเป็นเมตร ออกมาเป็นเมตร ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ ก็พรบขุดดินถมดินเนี่ย มันได้เอาไปใช้จริงครับ ได้เอาไปใช้จริง คุณนึกถึงข่าวครับที่ถมดินที่จังหวัด แห่งหนึ่ง ติดกับชายแดนพม่า สมมุติว่าชื่อจังหวัดกาญจนบุรีแล้วกันที่มีโครงการหนึ่งครับถมดินสูงเท่าหลังคาของเพื่อนบ้านแล้วเขาบอกว่า เฮ้ยผมป้องกันดินเรียบร้อย แล้วก็ผมแจ้งเจ้าพนักงานท้องถิ่นแล้วสรุปเป็นไงครับไม่ได้แจ้ง แล้วก็สิ่งที่เขาป้องกันดินนะครับกำแพงกันดินสูงเกิน1.50 เมตร ครับสูงเกิน1.50 เมตรเป็นอาคาร เขาไม่ได้แจ้งขออนุญาตก่อสร้างอาคารอีก โดนเลย2เด้ง ครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะกำแพงกันดินเนี่ยโครงสร้างกำแพงกันดินเนี่ยถ้าสูงเกิน1.50 เมตรเนี่ยเขาถือเป็นอาคารถ้าผมจำไม่ผิดถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยครับ ครับผม นั่นแหละมันได้ใช้จริงถ้าเราไปทำงานที่ท้องถิ่นแล้ว ถ้าเป็นเทศบาลกับอบตเนี่ยได้ใช้แน่นอนแต่ถ้าเป็นอบจเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ เพราะว่าคนยังไงมายื่นที่เทศบาลกับอบตอยู่แล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับเพราะผมแถมข้อสอบไปให้อีกข้อหนึ่งที่ผมเจอ ครับก็ต้องขอบคุณผู้ติดตามแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณยอดวิวที่ผ่านมาทั้งหมด ถ้าผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ